วันนี้ปุ่นขอพาทุกคนมาที่ Kensington International School นะคะ โรงเรียนนานาชาติที่ทุกครอบครัวในย่านตลิ่งชันและราชพฤกษ์เนี่ยต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ Kensington นะคะเริ่มต้นจากการเป็นโรงเรียนอนุบาลค่ะ ก่อตั้งในปี สองพันสิบสอง นะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะก็เป็นปีการศึกษาที่ สิบสี่ อีกแล้วนะคะ และทางโรงเรียนค่ะได้สานต่อการเรียนรู้ค่ะ ไปจนถึงระดับ Primary นะคะ และวันนี้ค่ะ School Track Channel จะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Home of Happy Lifelong Learners แห่งนี้กันให้มากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นปุ่นขอแนะนำ campus ของ Kensington กันก่อนค่ะ Kensington แบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักคือ หนึ่ง Kensington International School ในส่วนของโรงเรียนที่เปิดรับนักเรียนตั้งแต่ Pre-Toddler ไปจนถึง Year หก ค่ะ สอง คือ Kensington Learning Space ที่นี่จะรวมกิจกรรมต่างๆนะคะ ตั้งแต่น้องแรกเกิดเช่น Playgroup Baby Swimming และ My Gym รวมไปถึงคลาสในช่วงหลังเลิกเรียนวันหยุดสุดสัปดาห์ และ Summer Camp ด้วยค่ะ เช่น Ballet Sport หรือ Cooking ค่ะ และเรามาเริ่มต้นในส่วนของ preschool กันค่ะ preschool นะคะ คือน้องๆ ตั้งแต่ pre-toddler จนถึง toddler นะคะ ก็คือน้องๆ ตั้งแต่ สิบแปด เดือนจนถึง สาม ปีค่ะ คลาสของ preschool นะคะ จะอยู่ในส่วนของ Kensington Learning Space ค่ะ แต่จะถูกแยกออกเป็นส่วนตัวนะคะ จะไม่รวมกับคลาสอื่นๆของ Kensington Learning Space ค่ะ ทุกการออกแบบของ Kensington นะคะ ได้รับการใส่ใจอย่างเป็นพิเศษค่ะ โดยเป็น Purpose Built Facility นะคะทำให้เด็กๆ เนี่ยได้ใช้พื้นที่ต่างๆนะคะ ให้เหมาะสมกับวัยของตนเองค่ะ ในช่วง Early Years คือ Preschool ถึง Reception ทาง Kensington ใช้หลักสูตร British Early Year Foundation Stage หรือ E Y F S โดยเน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างมีจุดมุ่งหมาย ควบคู่กับการดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อพัฒนาทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และภาษาค่ะ สำหรับน้องๆ ในวัยเล็กนะคะ First Day of School เนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่ง Kensington ค่ะต้องบอกว่าทำได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองนะคะ ก็จะมีsession ที่ในสัปดาห์แรกเนี่ยผู้ปกครองสามารถเข้าคลาสกับน้องๆ ได้นะคะ และในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็จะมีเวลาให้น้องๆ เนี่ยได้อยู่ในคลาสเองมากขึ้นเป็นขั้นตอนค่ะ และด้วย Facility ของ Kensington Learning Space ที่มีสนามและล็อบบี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่สามารถพาน้องๆ ที่เพิ่งเข้าโรงเรียนเป็นครั้งแรกมาปรับตัวเพื่อเข้าห้องเรียนได้ด้วยค่ะ และในช่วง Pre-Toddler ถึง Toddler ทางโรงเรียนยังคงมุ่งพัฒนา สาม ด้านสำคัญนะคะ ที่เป็นรากฐานของการเรียนรู้ นอกจากนี้หลักสูตรยังคงเน้น seven Areas of Learning ครบถ้วนนะคะ และล่าสุดค่ะโรงเรียนยังได้รับรางวัล N D N A Nursery of the Year Award สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยค่ะ เชื่อมมาด้านนอกนี้นะคะ คือในส่วนของ Forest School ค่ะ ซึ่งโปรแกรม Forest School ของ Kensington นะคะ จะทำให้น้องๆ เนี่ยได้ออกมาเรียนรู้กลางธรรมชาตินะคะ ในทุกๆ สัปดาห์เลยค่ะ เด็กๆ Early Years และ Primary จะได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง ฝึกความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม และสร้างความมั่นใจในตนเองค่ะ ถัดมาคือในส่วนของ Nursery แล้วก็ Reception นะคะสำหรับน้องๆ สามถึงห้า ปีค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะได้เรียนรู้ผ่านการเล่นและก็ผ่านการสำรวจค่ะ โดยเน้นนะคะว่าทุกกิจกรรมเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ผ่านตามวัตถุประสงค์อย่างครบถ้วนของหลักสูตร EYFS ค่ะ การออกแบบของที่นี่นะคะ เน้นสไตล์ free form ค่ะ ให้น้องๆได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ในส่วนนี้ประกอบด้วยห้องเรียนของน้องๆ Nursery และ Reception พร้อมด้วย track จักรยาน Playground Swimming Pool Library Early Years Gym และ Cafeteria ครบถ้วนเลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเรียนกันค่ะ สำหรับ Nursery และ Reception นะคะ จะเน้นพัฒนาทักษะหลักได้แก่ Literacy Mathematics Understanding of the World Expressive Art and Design พร้อมด้วย Class Specialist ที่รวมอยู่แล้วในหลักสูตร เช่นภาษาไทย วัฒนธรรมไทย คอมพิวเตอร์ พี อี และว่ายน้ำค่ะ และในทุกๆห้องเรียนนะคะ จะเชื่อมต่อกับ Outdoor Learning Area แห่งนี้ค่ะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะได้ใช้พื้นที่นี้นะคะ ในการทำกิจกรรม Outdoor กันค่ะ ทางโรงเรียนนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพอากาศนะคะ แล้วก็ความสะอาดเป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่างในห้องเรียนค่ะก็จะมีเครื่องฟอกอากาศนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องวัดค่าอากาศค่ะ ทุกวันนะคะก็จะมีการทำความสะอาดค่ะ โดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ที่ทำมาจากพืชนะคะ แล้วก็มีการใช้แสง ยู วี ฆ่าเชื้อค่ะ และในทุกๆห้องเรียนเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสะดวกแล้วก็ปลอดภัยสำหรับน้องๆในวัยเล็กมากค่ะ และไฮไลท์ของวันนี้นะคะ คืออาคาร Kensington Primary ค่ะ ซึ่งเป็นอาคารที่เปิดใหม่เมื่อปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวปุณพาทุกคนเข้าไปชมข้างในกันค่ะ จุดหนึ่งที่ปุ่นประทับใจมาก ๆ เมื่อเข้ามาในโรงเรียนนะคะ คือ School Shop แห่งนี้ค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถมาเลือกซื้อชุดนักเรียนได้เลยนะคะ ทางโรงเรียนนะคะต้องการสร้างบรรยากาศที่ทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกประทับใจในการมาลองชุดนักเรียนนะคะ แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกอยากมาโรงเรียนค่ะ และอีกกิมมิคหนึ่งนะคะที่ปุ่นชอบมากๆเลยคือทางโรงเรียนเนี่ยจะให้ตุ๊กตาหมีน้องๆนะคะ แล้วก็ปักชื่อน้องด้วยนะคะ น้องก็จะสามารถนำกลับบ้านไป first day of school เมื่อน้องมาโรงเรียนนะคะ เขาก็จะได้รู้สึกว่าเขามาเรียนกับพี่หมีของเขาค่ะ ถัดมานะคะคือในส่วนของ Library ค่ะ ซึ่งเป็น Open Space นะคะ การออกแบบตกแต่งต้องบอกเลยว่าน่ารักมาก ๆ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะสนับสนุนให้เด็กๆรักการอ่านค่ะ โดยมีหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ น้องๆ สามารถมาเลือกอ่านหนังสือได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเข้าเรียนนะคะ หรือว่าช่วงพักกลางวันพักเบรกนะคะ แล้วก็หลังเลิกเรียนค่ะ และยังมี Amphitheater ขนาด สอง ชั้นนะคะสำหรับการแสดงและก็งานอีเวนต์ต่างๆ ค่ะ ในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ ประกอบไปด้วย cafeteria ค่ะ ซึ่งเสิร์ฟอาหารแบบ in-house นะคะ เดี๋ยวคุณพาเข้าไปดูข้างในค่ะ โดยทีมงานได้ทำงานใกล้ชิดกับ Tammy Certified Chef และ Nutritionist เพื่อออกแบบเมนูอาหารที่มีประโยชน์และครบถ้วนด้วยสารอาหารสำหรับน้องๆ ค่ะ ชั้น Primary นะคะจะเสิร์ฟอาหารแบบบุฟเฟ่ค่ะ ซึ่งจะมีเมนูหลากหลายหมุนเวียนทุกสัปดาห์เลยนะคะ น้องๆ นะคะก็จะมีอาหารทั้ง international นะคะ แล้วก็อาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ละช่วงวัยค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนนะคะ ก็ปรุงอาหารสดใหม่ทุกวันนะคะ โดยใช้นะคะ วัตถุดิบออร์แกนิกต่างๆนะคะ ซึ่งอร่อยสดใหม่นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ และบริเวณด้านนอกของอาคารยังมีสนามฟุตบอลและ playground สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งของน้องๆค่ะ ในส่วนของชั้น สอง นะคะ คือห้องเรียนแล้วก็ collaborative learning space ค่ะ ซึ่งน้องๆ นะคะก็จะได้มาทำกิจกรรมในพื้นที่ส่วนรวมตรงนี้นะคะสำหรับนักเรียน Key Stage หนึ่ง และ สอง นะคะ ก็คือนักเรียน Year หนึ่งถึงหก เนี่ย นักเรียนจะได้เรียนผ่าน British National Curriculum ค่ะ ผ่าน Project Based Learning นะคะ ซึ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำจริงนะคะ ให้ทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็สามารถร่วมแก้ไขปัญหาในสถานการณ์จริงค่ะ สำหรับด้านภาษานะคะ นอกจากภาษาอังกฤษแล้ว นักเรียนจะได้เรียนภาษาไทยอย่างน้อย สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เรียนทั้งภาษาและวัฒนธรรมไทย และยังจะได้เรียนภาษาที่ สาม ตามความสนใจของน้องๆ ทั้งภาษาจีนแมนดาริน และภาษาฝรั่งเศสค่ะ และสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่หาเรียนได้ยากมากๆ นะคะ แต่ที่เคนซิงตันเนี่ยมีในหลักสูตรคือการเรียนรู้เรื่อง financial literacy ค่ะ พิเศษมากๆ นะคะ เพราะหลักสูตรของเคนซิงตันจะสอนเรื่องการเงินตั้งแต่ระดับประถมค่ะ โดยให้นักเรียนเรียนรู้การจัดการการเงินนะคะ วางงบประมาณ ออมใช้จ่าย ตั้งเป้าหมายผ่านกิจกรรม Interactive ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เกมร้านค้าจำลอง และการจัดงบประมาณจำลอง เชื่อมโยงกับคณิตศาสตร์และ Project Based Learning ค่ะ ในด้านของ twenty-first century skill ที่ Kensington เน้นการบูรณาการ STEAM ค่ะ เช่นการเรียน Computing and Coding และการเรียน Engineering และ Problem Solving ค่ะ ชั้น สาม ของตัวอาคารจะเป็นส่วนของห้องเรียน Music Room และ Design Tech and Art Studio ค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ปุณอยากพาทุกคนมาดูมาก ๆ นะคะ คือ Swimming Pool แห่งนี้ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนชั้น สาม ของตัวอาคารนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่นะคะน่าว่ายมาก ๆ เลย ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดที่ปุณขอพามาดูคือโซนของ shower ค่ะ หลังจากน้อง ๆ นะคะว่ายน้ำเสร็จเนี่ยเด็ก ๆ ก็สามารถมาอาบน้ำในโซนนี้ได้ค่ะ และในปีการศึกษาหน้านะคะ ทางโรงเรียนจะมีการต่อขยายอาคาร Kensington Primary ในเฟส สอง ทั้ง sport hall ขนาดใหญ่และสระว่ายน้ำ ยี่สิบห้า เมตร พร้อมด้วย Facility อื่น ๆ อีกมากมายค่ะ ที่พร้อมจะเปิดทำการในปีหน้าหรือปีการศึกษา สองพันยี่สิบหก ซึ่งรอติดตามรายละเอียดในช่องทางต่าง ๆ ของโรงเรียนได้เลยค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Kensington International School นะคะ เริ่มตั้งแต่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จนถึง หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Kensington International School สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ